สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Mayday Story แล้วก็ย่าหน่อยทำเกษตรนะฮะ
อย่าลืมเด้ออย่าเพิ่งลืมเด้อว่างๆจะทำคลิปอยู่ เอฟ ซี
อยู่บ้านใหม่เมื่อคืนไปนอนบ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง
โอ้นอนหลับสนิทเลยเพราะว่าเหนื่อยมาหลายวัน
อืม อ่า
เริ่มต้น ก่อนงานแล้วก็ หลังงานเสร็จก็ขนของเข้าบ้าน จัดบ้าน
ฝันดีไหมแม่ฝันดี
อุ้ยนอนหลับสนิทเลยไม่ได้ฝันเลย
อ่า หลับเพราะว่าแสดงว่าเหนื่อย
เหนื่อย เห <laughs> นื่อยมาก
ในที่สุดก็ผ่านไปเนาะแม่เนาะ
เออผ่านไปด้วยดี
อืม ไม่ทำ
ก็เริ่มก็เริ่มจะผ่อนคลาย
อ่า
เออ วันนี้ก็ไปลอดตลาด
ผ่อนคลายช้อปปิ้ง
เออสปริงหาของกินอะไรอะไรก็ซื้อมา
ตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอยเลยไปกับแม่วันนี้
<laughs>
วันนี้ก็ไปดู ดูตู้ญี่ปุ่นด้วยนะ เอฟซี
เออดูตู้ญี่ปุ่น
อืม จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นตู้ไม้ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าหากว่า อ่า
ถ้าเป็นตู้ไอ้ไม้อัด
ไม้อัดที่เป็นขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยไม่ไม่โอเค
อ่า เพราะว่ากลัวว่ามันจะเป็นมีฝุ่นมีอะไรประมาณนี้แต่นี่ที่ไปดูเนี่ยมันจะเป็นไม้ไม้แบบมีเป็นไม้เนื้ออ่อนแม่เป็น
เออ เออไม้เนื้ออ่อน
ไม้สนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเอา ก็เลยไปดูสักพักหนึ่ง
พอบ่เป็นปุ่นเนาะพอไม่เป็นเป็นปุ่นเนาะ
แม่ใช่แม่
ถ้าไม้อัดแล้วมันเป็นปุ่น
เป็นฝุ่นก็เลือกดูหลายอันอยู่
ก็ของเก่านะคะ
ครับ
มือสองแต่ก็ พอใช้ได้อยู่ ถ้าของใหม่มันก็จะแพงเยอะเนาะ
ใช่ใช่ เขาเขาลดราคาด้วย
เขาลดราคาช่วงนี้เขาลดสต็อก
จากจากหกพันเหลือสามพันกว่าบาท
สามพันไม่
สามพันถ้วน
เออประมาณ
อืม ก็ไปเลือกกับแม่
ก็ ก็คุณภาพก็ โอเคอยู่
ดีสำหรับน้องแฝดด้ว
เอออะไรมาให้ดูหน่อย
ย <laughs> เอามาให้คุณแม่ดูนะ
เออ เอามาดูสิ
โอ้นี่นี่
มีอะไรให้ตื่นเต้นมีอะไรให้เซอร์ไพรส์หน่อย
ให้เซอร์ไพรส์นะฮะ เอฟ ซี ของเพิ่งส่งมาหมาดๆนี่เลย
อืม
อ่า
เป็นบุญของ
น้อง
หลานแฝด
เป็นหลานแฝด
เออ
พ่อกับแม่ก็ยังไม่เคยนะ
<laughs>
พ่อกับแม่ยังไม่เคยได้ใส่เลยเกิดมา ทั้งชีวิต
คือให้แม่ดูเนี่ยคืออ่าเหมือนกับว่าให้ ให้
ดีใจกับหลาน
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 ว่ามีคนรักคน
ยังมีคนรักคน
ชังตั้งแต่ ยังเด็กเมตตา
เมตตาเนาะ เมตตากรุณาเด็ก เกิดใหม่
เออ
เออ
โอ้นี่
เห็นหลานได้ก็ดีใจด้วย
ก็ก็ให้แม่ดูแม่จะได้ดีใจไปกับหลานอืม
เออก็จะได้ดีใจไปกับหลาน
อ่าหลายๆอย่าง เอฟ ซี ก็ส่งมาให้มีเยอะเลย ตอนนี้มี
โอ้กินขนมยังไม่ได้ล้างมือ
นี่ <laughs> นึกว่านึกว่าแม่บอกว่าโอ้ยขนลุก <laughs> ไม่ใช่
อืม
แม่บอกกินขนมยังไม่ได้ล้าง นี่แม่
อ่าไหนไหน
มี เอฟ ซี ส่งมาให้
ไหนล่ะ
ให้ให้ดูนี่อ่ะโอ้นี่ใส่กล่องสวยเลย
โอ้โห โอ้โหมือผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะนี่ดำก็ดำขออภัยใครเอฟ
สองกล่อง
ซี เปิดทางไหนแล้วนี่ไม่เคย
เปิด อ่ะลองเปิดดูจะได้ดูไหมเนี่ย
โอ้ยนี่นี่
คุณแม่ แม่เห็นครั้งแรกเห็นครั้งแรก
เซอร์ไพรส์ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก้นะนี่
นี่โอ
ว้าวเลย
นี่ เอฟ ซี นี่นะฮะ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ
อืม
อืม
นี่
โอ้โหหลานมีบุญจริงๆ
เป็นเพชรแท้
เป็นเป็นเพชรแท้
ขนาดแม่
เป็นเพชรแท้
ย่าย่ายังไม่ได้ใส่เลยนี่
เป็นเพชรแท้แล้วก็เป็นเป็นแหวนขนาดเล็กอันนี้คือ
บุญบุญหลายได้นี่ได้ใส่นี่
เอฟ ซี บอกว่าสั่งสั่งทำนะฮะ
โอ
สั่ง้ทำ
โอ้ถึงว่าล่ะมีว่าจะแอบลองใส่นิ้วตัวเองใส่ไม่ได้
เป็นไซส์ของของของอ่า
<laughs> ของเด็ก
เล็กๆเล็กๆนะฮะให้เหมาะกับเด็กๆก็เป็นของ
อืม เอาเอาเอาใส่ให้หลานแล้วก็ถ่ายให้เอฟซีดู
เดี๋ยวถ่ายให้เอฟ ซีดู เป็นของอ่าพี่
สวยงามมากเลย
นิดานะครับผมพี่นิดาส่งมาให้
อันนี้ชื่อชื่อไม่เต็มเหรอ
อืม
ชื่อไม่ชื่อแบบว่าเรียกเป็นชื่อเล่นๆ
อืม
<laughs> พี่ดาแล้วกันอ่าเป็นของพี่ดานะครับ
โอ้สวยมากนะคะขออนุญาต
อ่ะให้แม่ให้แม่ดู
ดึงออกมาดูหน่อยนะคะโอ้
นี่
ย
มาจากร้านเพชรเลยเหรอ
มาจากร้านเพชร
มาจากร้านเพชรเลยนะคะนี่
เพิ่นเปิดร้านเพชร
ร้านเพชรเลย อืม
ก็เลยทำแบบว่าเป็นไซส์เล็กๆไว้ให้เด็กเป็นอ่ารับขวัญ รับขวัญหลานนะฮะอุ้ย
ทำใหม่ด้วยเหรอ
มัน มันแบบแวววาวมากแม่นี่ดูดิ เนี่ย สะท้อนมาที่ตาเลยเมื่อกี้เนี่ย เอฟ ซี เป็นเพชรแท้นะครับ
ขนาดแม่ยังย่ายังไม่ น้อยใจนะย่าเนี่ย
น้อยใจ
<laughs> ไม่มีภาระสิได้ใส่ <laughs>
นิ้วเรายังเข้าไม่ได้เลย
ดูสิค่ะ เอฟ ซี
เป็นไซส์เล็ก
น่าฮักน่าฮัก
ๆน่ารักนะตาฮักน่าฮัก
โอ้หลานมีบุญจังเลย
อืม ก็ให้แม่คุณแม่เพื่อนชื่นชมกับ ความเมตตาของ
เออ
เอฟ ซี ที่มีให้กับหลานเรานะครับ
ที่เมตตา ที่ได้รับ
โอ้
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ความเมตตากรุณาหลาน สองคนนะคะ ดีใจ
อืม
ขอให้ เอฟ ซี เจริญรุ่งเรืองรวยแล้วก็รวยอีกนะคะ เอฟ ซี รวยแล้วรวยอีก
เดี๋ยวจะเก็บไว้ให้หลานนะครับ
อ่ะเก็บซะ
น่ารักมาก ครบเลยอ่ะมัน
ขนาดพ่อเมแม่เมนี่ยังไม่มีจะใส่เลย
ยัง
<laughs> อย่าว่าแต่ย่าเลยนี่ โอ้
<laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเลย
ไม่ยังไม่เอ่อมีปัญญาจะซื้อให้ลูกใส่เลยเนี่ย
เออแม่พูดซะตรงเลย <laughs> ยังไม่มีปัญญาจะซื้อให้ลูกใส่
พูดตรงๆอ่าเอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะโอกาส
เออค่อยเป็นค่อยเป็น
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอาจจะ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซ
ขอีบคุณพี่ดานะครับ
ที่กรุณา เมตตาหลาน
ครับ
ฝาแฝด เป็นบุญของเขาเนาะ
อืม
ที่มี เอฟ ซี เมตตากรุณา
จริงเพื่อนน่ะติดตามเราตั้งแต่อยู่กกอกแล้วอืมติดตามมาเรื่อยๆ
อืม
จนถึงทุกวันนี้
เออติดตามตั้งแต่อยู่ไอ้บ้านกกอก
แล้วก็ ก็ขอให้ติดตามไปจนถึงอ่าลูกโตเลยนะครับ
<laughs>
แล้วก็โทรมาแนะนำตอนท้องด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
ความเป็นห่วงเยอะเลย
อืม
ด้วยความเป็นห่วงหลายๆอย่าง น้องเมย์อยากเดินทางนะอะไรเงี้ยน้องเมย์ต้องทานนั่นทานนี่นะอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> อืมแม่น
อืมเพื่อนก็จะเป็นห่วงตลอด
อืม
อืม
ขอบคุณที่มีน้ำใจเนาะ
ขอบคุณนะคร
ขอับคุณมากๆ
บ มิเกลครับ มี เอฟ ซี ส่งแหวนมาให้นะครับ นี่แหวนแหวนนี่ แหวนนี้นะครับ เอาไว้ใส่นะลูกนะ เอ้ย ยิ้มมาเลยครับ ลำคาญ ฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือนอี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 
มังกรคร
มังกรคัรับ
บ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณกำลังจะกินนม ขอบคุณครับขอบคุณคุณป้าวันนิดาครับขอบคุณครับนี่ ไม่ได้กินแหวนลูก ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับ
อืม
เป็นไม้
เป็นไม้นะเนี่ย
แต่ถ้าอย่างงามเขาก็ไปท่าอีก
อืมอันนี้มันเป็นไม้นะ เอฟ ซี ดู มันเป็นไม้นะฮะ
เป็นไม้
เป็นไม้แบบไม้แท้ ถ้าเป็นขี้เลื่อยอัดนะไม่เอา อันนี้เป็นไม้แท้
หาเอาเป็นไม้ นี่ไม้
อันนี้มันก็เป็นไม้เนี่ยไม้แท้
มันเป็นชิ้นบะนี่เนี่ย
เป็นชิ้น สองชิ้น
ว่าง่าย
เนี่ย เอฟ ซี เป็นไม้นะฮะ เป็นไม้ชิ้น ข้างในนี่กันเลยครับ ครับผม สั่งมันญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
ค่ะตัวไหนเป็นขี้เราเอามาเปลี่ยนได้นะคะ
โอ้ รับประกันด้วยไหมคะ
จ้ะรับประกันมันออกมาจากสวนใหม่ๆเลย
ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ได้อะไรครับคุณแม่
เออได้แตงโมสามลูกร้อยแล้วก็ ทุเรียนโลโลหนึ่ง
อืม
สองร้อยกว่า <laughs> แล้วก็แตงแตงไทยหนึ่งลูก
มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นหนึ่งถุงสองร้อย
พอดีว่าเคยเห็นเมย์เขาชอบกิน
อืม
เดี๋ยวจะไปปิ้งกินเย็นนี้
ไปปิ้งกิน เพราะว่ายิ่งเหี่ยวยิ่งหวาน
อืม